เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องของพระอุปคุตเถระ หรือพระบัวเข็ม ที่ชาวไทยส่วนมากรู้จักท่านกันเป็นอย่างดี เรื่องราวของท่านมีปรากฏในตำนานของชาวไทยในแต่ละภาค อย่างชาวล้านนา มีการจัดประเพณีใส่บาตรพระอุปคุตเป็นประจำทุกปี ซึ่งชาวเหนือเชื่อว่า หากเดือนใดมีวันเพ็ญที่ตรงกับวันพุธหรือที่เรียกว่าเป่งพุธ พระอุปคุตจะแปลงกายมาเป็นเณร เพื่อมาบิณฑบาตตอนเที่ยงคืน และใครก็ตามที่ได้ใส่บาตรพระอุปคุตจะได้บุญมาก ดังนั้น งานบุญประเพณีนี้จึงมีเอกลักษณ์อยู่ที่การใส่บาตรตอนเที่ยงคืนนั่นเอง ในคติความเชื่อของคนในลุ่มแม่น้ำโขงพบว่า ในพิธีกรรมสำคัญทางพระพุทธศาสนาของชาวอีสาน เช่นงานบุญผเวท งานบวช งานกฐิน นิยมสร้างหอพระอุปคุต และทำพิธีนิมนต์ท่านมาร่วมในงานพิธี โดยคติความเชื่อที่ว่า ท่านมีฤทธิ์มาก สามารถปราบมารไม่ให้เข้ามาก่อกวนในงานพิธีได้ ความเชื่อเกี่ยวกับพระอุปคุตมีหลายตำนาน แม้ว่านามของท่านจะไม่ปรากฏในพระไตรปิฎก แต่ก็มีคัมภีร์เก่าแก่หลายคัมภีร์ที่มีการกล่าวเกี่ยวกับเรื่องราวของท่าน เช่นคัมภีร์อโศกาวทาน และคัมภีร์โลกบัญญัติหรือปฐมสมโพธิ เรื่องราวที่เก่าแก่ที่สุดเกี่ยวกับพระอุปคุตปรากฏในคัมภีร์อโศกาวทานหรืออโศกอวทาน ซึ่งเป็นคัมภีร์ภาษาสันสกฤต แต่งขึ้นในราวพุทธศตวรรษที่ห้า เรื่องราวความเป็นมาของท่าน จากที่ปรากฏอยู่ในคัมภีร์อโศกอวทานมีการกล่าวไว้ว่า พระอุปคุตเถระ ท่านถือกำเนิดมาในตระกูลของพ่อค้า ที่เมืองมัทุรา ซึ่งเป็นเมืองที่ตั้งอยู่บนฝั่งแม่น้ำยมุนา ท่านมีพี่ชายสองคน คนแรกชื่ออัศวคุป ส่วนคนที่สองชื่อธนคุป ท่านนั้นเป็นคนสุดท้อง บิดาตั้งชื่อว่าอุปคุต แปลว่า ผู้มีความคุ้มครองมั่นคง หรือเข้าไปคุ้มครอง มูลเหตุที่ทำให้พระอุปคุตได้บวชนั้น ก็สืบเนื่องมาจากบิดาของท่าน ได้เคยให้สัญญาไว้กับพระเถระรูปหนึ่งคือพระสานวาสีว่าถ้าตนมีลูกชายก็จะให้บวชในพระพุทธศาสนา ทีนี้พอมีลูกชายคนแรก ก็ไม่ยอมให้บวชโดยอ้างว่าจะต้องเอาไว้ดูแลทรัพย์สินในเย่าเรือน เอาไว้ถ้ามีลูกชายคนที่สองเมื่อไหร่แล้วจะยอมให้บวช แต่พอมีลูกชายคนที่สองเข้าจริงๆก็หาเรื่องบิดเบือนอีกว่ามีความจำเป็นต้องเอาไว้ใช้สำหรับทำธุระตามหัวเมือง ขอให้รอเอาไว้มีลูกชายคนที่สามแล้วจะต้องให้บวชอย่างแน่นอน พออุปคุต ซึ่งเป็นลูกชายคนที่สามเกิดมา บิดาของท่านก็แกล้งทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้กับสัญญาที่ได้ให้ไว้กับพระเถระ พระเถระท่านเห็นว่ายังไม่ถึงเวลาท่านจึงนิ่งไว้ก่อน และก็ไม่ได้ไปทวงถามถึงสัญญานั้นจนกระทั่งอุปคุตเติบโตเป็นหนุ่ม ตอนนั้นอุปคุตได้มาช่วยบิดาขายเครื่องหอมอยู่ที่ร้านในตลาด ตั้งแต่อุปคุตมาอยู่ที่ร้าน ก็ปรากฏว่าเครื่องหอมขายดิบขายดีขายเป็นเทน้ำเทท่าผู้คนมาซื้อหากันไม่ขาดสาย นี่เป็นธรรมดาของผู้มีบุญไปอยู่ที่ไหนทรัพย์สินก็จะหลั่งไหลมาด้วยอำนาจแห่งบุญวาสนาเพราะฉะนั้นคนไทยเราจึงเชื่อกันว่า ผู้ที่ค้าขายหากได้บูชาพระอุปคุตเป็นประจำทุกเช้าตอนเปิดร้าน ก็จะทำให้ค้าขายดีมีคนมาซื้อหาไม่ขาดสายทรัพย์สินก็จะหลั่งไหลมาเทมากิจการเจริญก้าวหน้าเป็นปึกแผ่นมั่นคงตลอดไป วันหนึ่งพระสานวาสีเถระได้แวะเข้าไปในร้านที่อุปคุตขายของและได้กล่าวธรรมกถาให้อุปคุตฟัง ปรากฏว่าอุปคุตฟังแล้วเกิดสังเวชได้ดวงตาเห็นธรรมบรรลุโสดาปัตติผลในทันทีเป็นพระอริยบุคคลชั้นต้นในบวรพระพุทธศาสนา เมื่อพระสานวาสีเถระเห็นว่า อุปคุตได้ดวงตาเห็นธรรมแล้ว จึงได้ไปทวงสัญญากับบิดาของอุปคุตว่า ไหนว่าจะถวายลูกชายคนที่สามแก่อาตมาเพื่อบวชยังไงล่ะ พอถูกทวงถามเช่นนั้น ก็อับจนปัญญา ไม่อาจหาวิธีพูดบ่ายเบี่ยงหลีกเลี่ยงได้อีก จึงตัดสินใจอนุญาตให้อุปคุตออกบวชได้ เมื่อออกบวชแล้ว ท่านพระอุปคุต ก็ตั้งใจเจริญกรรมฐานจนได้บรรลุพระอรหันต์เป็นพระอริยบุคคลชั้นสูงสุดในบวรพระพุทธศาสนา และต่อมาท่านพระอุปคุต ก็ได้เป็นพระอาจารย์สอนกรรมฐานที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากที่สุดในยุคนั้น โดยในคัมภีร์ได้กล่าวว่า ท่านมีพระอรหันต์ผู้เป็นศิษย์อยู่ถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน รูป ส่วนสำนักของท่านตั้งอยู่ณวัดนตภัตติการามภูเขาอุรุมน กิตติศัพท์ด้านความรู้ความสามารถของท่านได้แพร่สะพัดไปจนทราบถึงพระเนตรพระกรรณของพระเจ้าอโศกมหาราช พระองค์จึงตั้งพระทัยจะเสด็จไปอาราธนาท่านพระอุปคุต ให้มาโปรดยังกรุงปาตาลีบุตรอันเป็นตำนานที่ปรากฏอยู่ในคัมภีร์อโศกอวทานซึ่งจะขอนำมากล่าวให้ท่านทั้งหลายฟังดังนี้ เมื่อประมาณปลายพุทธศตวรรษที่สองหลังพุทธปรินิพพานณนครปาตาลีบุตรราชธานี พระเจ้าอโศกมหาราช ผู้ครองราชสมบัติในขณะนั้น ทรงเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างยิ่ง ตามตำนานกล่าวว่า ได้ทรงสร้างพระวิหารและพระสถูปมากมายทั่วทั้งชมพูทวีป เป็นผู้รวบรวมและขุดค้นพระบรมสารีริกธาตุเพื่อจะนำไปบรรจุในสถูปที่พระองค์ทรงสร้างไว้ทุกแห่ง เมื่อการบรรจุพระบรมสารีริกธาตุเสร็จเรียบร้อยแล้ว พระองค์ก็ปรารถนาที่จะจัดให้มีการฉลองสมโภชพระสถูปเจดีย์ทั้งหมดนั้นเป็นการมโหฬารยิ่งตลอดทั้งเจ็ดปีเจ็ดเดือนเจ็ดวัน และเพื่อให้การฉลองสมโภชเป็นไปด้วยความเรียบร้อยปราศจากอุปสรรคจึงใคร่จะอาราธนาพระสงฆ์ขีณาสพผู้ทรงอิทธิฤทธิ์มาเป็นผู้คุ้มครองงานให้ปราศจากการรบกวนจากมารร้ายต่างๆแต่พระสงฆ์ในนครปาตลีบุตร ไม่มีรูปใดที่จะสามารถเป็นผู้คุ้มครองงานมหกรรมอันยิ่งใหญ่นี้ให้พ้นจากภัยทั้งหลายทั้งปวงได้โดยเฉพาะภัยจากพญาวัสวดีมารผู้มีฤทธิ์ยิ่งกว่าภูตผีปีศาจทั้งหลายนอกเสียจากพระอุปคุตเถระผู้เดียวเท่านั้น พระสงฆ์ทั้งปวง จึงตั้งตัวแทนสองรูปลงไปอาราธนาพระอุปคุตเถระผู้เรืองฤทธิ์มาช่วยรักษาความปลอดภัยในงานสมโภชครั้งนี้ ซึ่งกล่าวกันว่า พระอุปคุตเถระองค์นี้มีปกติสันโดษอยู่องค์เดียวเข้าฌานสมาบัติเสวยวิมุตติสุขอยู่ในมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ภายในปราสาทแก้วที่เนรมิตขึ้น จะออกจากสมาบัติเหาะขึ้นมาบิณฑบาตในโลกมนุษย์ในวันพุธเพ็ญกลางเดือนเท่านั้น และในครั้งนี้เอง พระอุปคุตเถระ ถูกพระภิกษุสองรูปผู้ได้อภิญญาสมาบัติชำแรกมหาสมุทรลงมาถึงตัวท่าน แจ้งว่าให้ท่านจงเป็นธุระป้องกันพญามารอย่าได้รบกวนงานฉลองพระสถูปเจดีย์ของพระเจ้าอโศกมหาราชได้ เมื่อพระอุปคุตเถระได้รับนิมนต์ ก็เดินทางมานมัสการและรายงานตัวต่อคณะสงฆ์ในวันรุ่งขึ้น พระเจ้าอโศกมหาราช ได้เสด็จเข้ามานมัสการคณะสงฆ์เพื่อขอทราบเรื่องผู้ที่จะมาทำหน้าที่รักษาการงานฉลองสมโภชพระสถูปเจดีย์ เมื่อพระองค์ทรงทราบว่าผู้ที่จะมาทำหน้าที่นี้คือพระอุปคุตเถระ ก็ทรงนึกแคลงพระทัย เนื่องจากพระอุปคุตเถระนั้นมีร่างกายผายผอมดูอ่อนแอ ก็ทรงไม่แน่ใจเกรงจะทำหน้าที่ได้ไม่สมบูรณ์แต่ไม่ทรงตรัสว่าอะไร ครั้นรุ่งเช้าของวันใหม่ขณะที่พระอุปคุตเถระออกบิณฑบาตในนครปาตลีบุตรนั้น พระเจ้าอโศกมหาราช ใครจะทดสอบฤทธิ์ของพระเถระจึงทรงปล่อยช้างตกมันให้เข้าทำร้ายพระเถระ พระอุปคุตเถระเห็นดังนั้นจึงสะกดช้างที่กำลังวิ่งเข้ามาให้หยุดอยู่กับที่ไม่ไหวติงประดุจช้างที่สลักด้วยศิลา พระเจ้าอโศกมหาราชทอดพระเนตรเห็นดังนั้นก็ทรงเลื่อมใส จึงเสด็จไปขอขมาพระเถระ พระอุปคุตเถระก็ให้อภัย ทั้งแก่พระเจ้าอโศกมหาราชและพญาคชสาร เมื่อเห็นว่าพระอุปคุตเถระมีฤทธิเดชมาก พระเจ้าอโศกมหาราชก็ทรงวางพระทัย ตรัสสั่งให้เตรียมฉลองสมโภชพระสถูปเจดีย์ทั้งหมด ด้วยการปลูกปรำร้านโรงประดับธงทิวและประทีปโคมไฟตลอดระยะทางกึ่งโยชน์ทำให้ตามแนวฝั่งแม่น้ำคงคาสว่างไสวไปทั่วทั้งบริเวณ บรรลุฤกษ์งามยามดีตามที่กำหนดไว้ บรรดาพระสงฆ์ขีณาสพและพระสงฆ์ปุถุชนตลอดจนพุทธศาสนิกชน ทั้งในนครปาตลีบุตรและต่างแดนจากจตุรทิศก็เริ่มหลั่งไหลเข้าสู่บริเวณงานพร้อมเครื่องสักการะบูชาเพื่อร่วมพิธีฉลองสมโภชพระบรมสารีริกธาตุที่บรรจุอยู่ในมหาเจดีย์และเจดีย์ทั้ง แปดหมื่นสี่พัน องค์ ด้วยความเลื่อมใสศรัทธาเป็นอย่างยิ่ง และในเวลานี้เองพญาวัสวดีเทพบุตรมารหรือพญามารก็มุ่งหน้าเข้ามาในงานกับเขาเหมือนกัน ทั้งนี้ก็เพื่อที่จะก่อความวุ่นวายต่างๆนานา ทั้งบันดาลให้เกิดลมพายุทั้งแปลงร่างเป็นสัตว์ป่าและสัตว์หิมพานต์ แต่ทุกครั้งก็โดนพระอุปคุตเถระกำราบได้หมดและสุดท้ายเพื่อให้พญามารออกไปจากบริเวณพิธี พระอุปคุตเถระ จึงเนรมิตร่างหมาเน่าขึ้นมาตัวหนึ่ง แล้วดึงประคตจากเอวของท่าน ออกมาผูกร่างหมาเน่านั้น คล้องคอพญามารไว้ แล้วสำทับว่า ไม่ว่าใครก็ตาม จะเอาหมาเน่านี้ออกจากคอของพญามารไม่ได้ แล้วขับพญามารออกไปจากบริเวณงานทันที ด้วยความอับอาย พญามารก็ออกมาจากบริเวณงาน และพยายามแก้ร่างสุนัขเน่าออกด้วยฤทธานุภาพ แต่ทำอย่างไรก็ไม่สามารถแก้ได้เพราะเมื่อเอามือทั้งสองต้องสายประคตที่คล้องคอทีไรต้องมีไฟลุกขึ้นไหม้คอและมือทันทีสุดจะแก้ไขด้วยตนเองได้ จึงไปหาที่พึ่งอื่น แต่ถึงแม้จะไปหาท้าวมหาราชทั้งสี่พระอินทร์ท้าวยามา ท้าวสันดุสิต ท้าวนิมิตเทวราชตลอดจนท้าวสหัสบดีพรหมก็ไม่มีใครสามารถช่วยได้ ต่างได้แต่แนะนำว่าให้พญามารไปขอขมาและขอความเมตตาจากพระเถระผู้นั้นเสียดีกว่า พญามารเห็นดังนั้นจึงจำใจต้องกลับไปหาพระเถระ อ้อนวอนให้ช่วยเอาซากหมาเน่าออกจากคอให้ แล้วจะไม่มารบกวนการจัดงานอีก พระอุปคุตเถระก็อนุโลมตามแต่ยังไม่ไว้ใจพญามารนักเกรงพญามารจะกลับมาทำลายพิธีในภายหลังจึงเดินนำหน้าพญามารไปยังเขาใหญ่ลูกหนึ่ง แล้วเอาร่างหมาเน่าทิ้งลงเหวและเนรมิตให้สายประคตยาวขึ้นพันคอพญามารไว้กับเขาลูกนั้น พร้อมทั้งแจ้งว่า เมื่อเสร็จพิธีฉลองสมโภชจึงจะแก้โซ่ออกปล่อยให้พญามารเป็นอิสระ ครั้นเวลาผ่านไปตามที่ตกลงกัน การจัดงานสมโภชก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี พระอุปคุตเถระ จึงกลับมาหาพญามารโดยแอบอยู่ห่างๆเพื่อฟังเสียงพญามารว่าละพยศร้ายหรือยัง พญามารเองเมื่อจากทิพยวิมานอันบรมสุขมารับทุกขเวทนาเช่นนี้ก็ละพยศร้ายในสันดาน หวนนึกถึงพระพุทธโคดมจึงกล่าวสดุดีในความเมตตาของพระพุทธเจ้าในเรื่องที่ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ว่า ทรงบำเพ็ญสิ่งอันเป็นที่สุดหาไม่ได้ เป็นที่พึ่งพำนักแก่สัตว์โลกทั้งมวลในกาลทุกเมื่อ พระองค์นั้นเป็นผู้ประเสริฐหาผู้เสมอเหมือนมิได้ อันหนึ่ง ในกาลก่อนข้าพเจ้าได้ทำร้ายพระองค์โดยประการต่างๆ แต่พระองค์ ก็ยังทรงมหากรุณาธิคุณมิได้กระทำการโต้ตอบแก่ข้าพเจ้าเลย มาบัดนี้ สาวกของพระองค์นามว่าอุปคุต ไม่มีเมตตาแก่ข้าพเจ้าเลย กระทำกับข้าพเจ้าให้ได้รับความทุกข์ทรมานแสนสาหัสและได้รับความอับอายเป็นอย่างยิ่ง ถ้าหากว่า ข้ายังมีกุศลที่ได้สั่งสมไว้ในแต่กาลก่อน ข้าพเจ้า ขอตั้งจิตอธิษฐานปรารถนาเป็นพระสัพพัญญูในอนาคตดังเช่นพระองค์ต่อไป กล่าวได้ว่าการตกระกำลำบากในครั้งนี้ ทำให้พญามารซึ่งความจริงแล้วในอดีตชาติมาก็มีจิตตั้งมั่นในการบำเพ็ญเพียรเพื่อตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าเช่นกัน แต่ที่ได้กระทำการขัดขวางพุทธศาสนาของพระสมณโคดมก็ด้วยความริษยาพระพุทธโคดม เนื่องด้วยพระองค์ได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าก่อนตน ทั้งๆที่ตนบำเพ็ญบารมีมามากพอสมควรเหมือนกัน เมื่อพระอุปคุตเถระ ได้ยินคำปรารภดังนั้นก็เห็นว่าพญามารสิ้นพยศแล้วจึงแก้โซ่ออกปล่อยให้พญามารเป็นอิสระพร้อมทั้งขอขมาพญามารและบอกว่าการกระทำครั้งนี้ก็เพื่อให้พญามารรำลึกได้ถึงพุทธภูมิที่ท่านเคยปรารถนาไว้เท่านั้นเองไม่ได้มีเจตนาที่จะล่วงเกินประการใด ซึ่งพญามารก็เข้าใจด้วยดี ต่อจากนั้นพระเถระก็ได้ขอให้พญามารเนรมิตกายเป็นพระพุทธองค์เพื่อจะได้เห็นเป็นพุทธานุสติบ้าง ซึ่งพญามารก็รับคำแต่ขอร้องว่าเมื่อเห็นเขาเนรมิตกายเป็นพระพุทธองค์แล้ว อย่าได้หลงกราบไหว้เป็นอันขาดเพราะจะทำให้เขาบาปหนัก ครั้นเมื่อพญามารเนรมิตกายเป็นพระพุทธเจ้าประกอบด้วยมหาปุริสลักษณะและฉัพพรรณรังสีอันวิจิตรมีพระอัครสาวกเบื้องซ้ายเบื้องขวาแวดล้อมด้วยมหาสาวกทั้งหลายเป็นบริวารเสด็จเยื้องย่างด้วยพุทธลีลาอันงดงามยิ่ง พระเถระและบรรดาพุทธบริษัททั้งหลายเห็นเช่นนั้นก็ลืมตัวพากันถวายนมัสการ ทำเอาพญามารตกใจรีบคืนร่างเดิมและท้วงติงอีกว่าทำให้ตนมีบาปหนัก แต่พระเถระก็กล่าวให้พญามารสบายใจว่าทุกคนกราบไหว้พระพุทธเจ้าจากนั้นพญามารก็กลับคืนสู่สวรรค์ชั้นที่หกวิมานของตน และนับตั้งแต่นั้นมา พญามารได้มีจิตอ่อนน้อมเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาหมดสิ้นน้ำใจริษยาและบำเพ็ญบารมีเพื่อพุทธภูมิต่อไป ตั้งแต่นั้นมาจึงถือคติว่าพระอุปคุตเป็นอรหันต์ที่มีฤทธิ์ทางปราบมารและบันดาลโชคลาภได้ และนี่ก็เป็นเรื่องราวของพระอุปคุตเถระที่ได้นำมาเล่าให้ฟังกันในวันนี้ครับ